สวัสดีครับอยู่ผมช่องคิงดั้มซิ่งก็ ขบวนก็ได้เริ่มไปอีก ก็ต่อคิวกันอยู่ครับต่อคิวกันอยู่ ต่อคิวกันอยู่ มีแต่คันละรอครับ นี่ก็ลงเครื่องเสียงมาด้วย นี่ก็เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์นี้ได้อะไรมานี่12 ล้อนี่ ได้ปูนมาหรือเปล่า โอ้มีโดรนบินด้วย ก็10 ล้อครับ10 ล้อ นี่ก็ R210 ครับโอ้หล่อจัดครับกันชนสวย สีก็สวยมากครับ มีกระตะคันรอๆนะครับโอ้กันชนโปรเฟียครับ อันนี้ สุดแจ่ม มาได้มาสีชมพูครับคันนี้หวานแหวว สีสวย สายแป๊ดหรือเปล่าสายแป๊ด ท่อหัก รถลอยอีกคันครับ บารมีพ่อแม่ ได้ทรายมา สีเขียวมาเลยครับบางฝุ่นใหญ่ สวยจัดครับสวยจัด ปูอีสานใต้หรือเปล่านี่โอ้น่าจะใช่ครับผมจำกองนี้ได้กอง เนี่ยครับ กองอากาศครับผมจำได้ครับ ต้องมาจากอู่อีสานใต้แน่นอน รถหล่อ รถก็มาเยอะนะครับรถโซนนี้โอ้เขาร่วมใจกันทำบุญเหลือเกินครับ เยอะมากครับเยอะมาก แบบว่ามารวมตัวกันนี่เป็น เกือบ100 คันนะครับ โอ้น่าจะ100นั่นแหละรวมทั้งรถ อีแตนด้วยอีแตนก็มา ประมาณ50 คันนะมั้ง รถอีแตน แล้วก็ ยาวไปถึงนู่นครับ มาได้มาดสีฟ้าครับคันนี้ ล็อกกี้ของเราก็ กันชนโปเปียครับ จัด อู่หลานกำนันสุดโอ้แถวนี้เขาเล่นแต่รถอู่หลานกำนันสุดหมดนะครับ เยอะจัด ล้อสายบันเทิงก็มีครับ ก็หล่อไม่ใช่ย่อยนะครับนี่ เงาวับเลย ใส่สปอตไลท์3ชั้น ปัตตานี1ชั้น ได้ทรายมาเต็มคันรถ พระเอกเมืองช้างก็ไม่น้อยหน้าครับ รอจัด หน้าเลด ก็อีกคันครับรอจัด ขบวนยาวครับขบวนยาวยาวมาก นี่ก็เป็นหัวลาก จัด คันนี้น่าเชิดๆนะครับ สวยมากครับคันนี้ มาในมาดสีเขียว ขบวนก็ยาวมากครับ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะวันนี้มาเจอวันนี้แหละ เจอวันนี้แหละว่า ขบวนยาวยาวมาก ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ผมเคยเจอ ครับโอเคครับงั้นเจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ